คุณมีสิทธิ์อะไรยังไงก็คุณจะไม่ได้ให้ดูอะไรเลยผมถ่ายแล้วใช่ไหม
ตรวจสอบไปตรวจสอบ
หนูยังไม่ได้ให้ดูก็คือออกไปก่อนนะหนูจะไปคุยข้างนอก
ก็น้องออกมาดิ
เอาถ้าถ่ายแล้วตรวจเลยต้องถ่ายตรวจ
ค่ะหนูขอหนูขอไม่หนูขอดูบัตรก่อนค่ะพี่
น้องออกมาดิ ก็น้องออกมาดิ
หนูขอดูบัตรก่อนนะแล้วก็
ก็น้องออกมาดิครับ
ตำรวจก็คือใครหนูเข้าใจอยู่ว่าลิขสิทธิ์หนูไม่ได้มีอะไรที่เกินลิขสิทธิ์เลยหนูยังไม่อนุญาตให้เข้ามา
ไม่เกินก็ไม่เป็นไรก็ให้ก็ให้ตรวจให้ออกไปคุยด้วย
ให้ดูออกมาดิน้อง
พี่ก็ยื่นบัตรก่อนสิไหนบัตรที่จะมาตรวจร้านหนูอ่ะ
น้องออกมาดิน้องออกมาดิน้องออกมาดิครับ
ที่จะมาตรวจร้านอ่ะ
น้องออกมาดิน้องยังไม่ได้ออกมาเลยตายแล้ว
ปิดร้านนะน้องให้เรา
ขอขออนุญาตเหมือนกันนะเพราะว่าหนูก็เป็นร้านแค่ร้านบ้านนอกเอง ถ้ามาตรวจหรือว่ามาดูอะไรยังไงอ่ะขอให้แสดงบัตรให้หนูรู้ก่อน หนูรู้ตำรวจคนนั้นหนูก็รู้จักอยู่แต่ว่าก็ขอดูบัตรก่อนได้ไหมคะ
น้องเข้ามาดิน้องไม่ได้ด้อมกล้องอย่างเดียวหรอกมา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 น้องดิแล้วดูดิสภาพเรื่องออกมาออกมาออกมา
หนูหนูขอหนูขอดูบัตรก่อนค่ะ
ออกมาน้องออกมาออกมา
ไม่ใช่หนูขออนุญาตดูบัตรพวกพี่ก่อนหนูเข้าใจอยู่ว่าพวกพี่มาจากไหน
ออกมา เออ
อ่ะเชิญเชิญฮะ
เชิญครับวางกล้องวางกล้องครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูขออนุญาตดูบัตรก่อน
เดี๋ยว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  อันนี้อันนี้อันนะนี่นะพี่พี่เองนะเออเออเออ
ค่ะ ไหนหนูขอดูหน่อยแล้วอันนี้ทำไมเป็นสำเนาล่ะคะตัวจริงอยู่ไหนเอ่ย
ตัวจริงอยู่โรงพักเออนะ
ทำไมไม่เอามาล่ะคะ
เพราะว่าตัวจริงนี่โรงพักก็ต้องให้เขียนให้คนอื่นด้วยไงน้อง
เดี๋ยวนะคะ
โรงพักต้องเขียนให้คนอื่น
หนูเข้าใจอยู่เพราะว่าหนูก็หนูก็ทำถูกต้องทุกอย่างหนูมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วหนูเป็นเกณฑ์แค่เกมออนไลน์เฉยๆไม่มีให้เด็กมาจุ๊บมาจับอะไรไม่มีเลยค่ะ
เออ ไม่มีก็ผมก็แค่สุ่มตรวจเฉยๆนะครับ
จะตรวจยังไงคะเดี๋ยวนะคะ
ครับผมมาจากงานสวนปาล์มพี่
ไม่หนูขออนุญาตเปลี่ยน
ขอรถติ๋ม
เออ
ไม่จะเอาบัตรอย่างนี้ไม่ได้ไหนบัตรบัตรไอเนี่ย
จะเอาบัตรอะไรคุณจะเอาบัตรอะไรอ่ะ
บัตรใบที่จะตรวจนะคะ
วันนี้กับใบนี้จะตรวจคุณไม่ได้ดูเลยคุณจะถือกล้องอย่างเดียว
เนาะออกไปก่อนปิดร้านแล้ว
ไม่ต้องออกครับไม่ปิด
ออกไปแล้วไม่ใช่
ได้
ไม่ไม่ไม่นี่ทำไมมาเยอะอุ้ยน่ากลัวมากเลยหนูก็ตกใจนะเนี่ย
เออ
ใช่
ออกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเอาน้ำมาท่าอะไรให้รับประทานให้ดื่มกัน ออกไปก่อนลูกเพราะว่า งงมากเลยเนี่ยมาแบบโหน่ากลัวมากเลยพวกพี่มาแต่ละคนนะ
ไม่ครับ ไม่มันมาตรวจทุกร้านครับ
หนูเข้าใจอยู่มาตรวจทุกร้านแล้วใบอนุญาตอ่ะแล้วลิขสิทธิ์อ่ะใครเป็นลิขสิทธิ์ชื่ออะไร
ผมเนี่ยฮะเป็นลิขสิทธิ์นะ
ของ ของอันไหนพี่เป็นของอันไหน
ของแซมมี่ฮะมีเพลงไว้ในเครื่องอ่า
ของแกมมี่พี่ชื่ออะไรของแกมเมอร์นี่หนูขอดูบัตรพี่ด้วย
ที่ อ่าอ่านี่นี่นี่ นี่นี่นี่นะ
บัตรแกมมี่อ่ะ
อันนี้ดูหนังสือมอบอำนาจเนาะ
มาบัตรหน้าก็ช่างบัตรพี่ชื่ออะไรแล้วพี่ชื่ออะไร
ไม่ใช่ดูหนังสือมอบอำนาจเนาะดูตามสือ
ใช่หนูเข้าใจอยู่ที่มาตรวจนะร้านหนูก็ไม่มีอะไรหรอก
อ่าโอเคไม่มีให้ตรวจเนาะ
ค่ะไม่มีอะไรเลย
อ่าให้ตรวจหน่อยเนาะเดี๋ยวดูเครื่องควบคุมหน่อย
ค่ะ ไม่ไม่ไม่หนูไม่ไม่ไม่ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูเครื่องควบคุม อ๋อได้ฮะ
ไม่ได้ค่ะพี่พี่อย่าละเมิดสิทธิ์ของหนู
ดูดูเครื่องควบคุม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จะมาตรวจอะไรของหนู
ก็ผมให้ดูแล้วไง
หนูไม่ไม่
ไม่ผมให้ดูแล้ว
หนูยังไม่อนุญาตให้พวกพี่ตรวจเลย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเนาะ
พี่พี่ไม่ไม่เอาอย่างนี้นะคะหนูหนูไม่ให้ทำอย่างนี้นะคะพี่พี่คะหนูขอร้องหนูเป็น
ไม่ใช่เราเนี่ยถ่ายจานแล้วเดี๋ยวก็ไปลงยูทูบดัง
ไม่ไม่ไม่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่หนูเป็นผู้หญิงนะหนูขอขอ
น้องน้องมีอะไรจะไม่ให้ตรวจ
ขอโทษพวกพี่ ไม่ใช่
มีได้ป่ะ
หนูขอดูเอกสาร
เอาอย่างนี้อย่าง
อะไรอะจะดู
ของพวกพี่
นี้อย่างนี้อย่างนี้
อะไรคุณจะดูอะไอะไร
ก่อน
เนี่ย
คุณจะดูอะไร
ไม่ใช่
ฟังก่อนดิเรายืนอยู่เงี้ยนะแล้วผม
เออ
ค่ะ
ตรวจปั๊บไม่มีคือจบเลย
ไม่มีก็จบ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูขอไอ้นี่ก่อน
หนูอะไรอ่ะหนูอะไร
หนูขอโทรถามเพื่อนหนูก่อน
อ่ะถามเลย
อ่ะดู
เออคุณได้ให้ตรวจไม่ตรวจคุณมีอะไรอ่ะคุณมีสื่อลามกไหม
ไม่ไม่ พวกพี่ทำไมพูดพูดไอ้นี่จังหนูเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวหนูจะให้ตรวจอยู่แต่ขอให้หนูคุยกับเพื่อนหนูก่อนได้
เออ
อ่
ไหมหนู
นี่คุณบอกให้ตรวจ
าติดต่อ
ไม่เคยมาเจอ
ไม่ตรวจอย่างเดียว
ติดต่อพี่ติดต่อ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 
เหตุการณ์อย่างนี้เลย ใช่พวกคุณอ่ะรู้ว่าพวกคุณมามาตรวจตรวจจริงแต่อย่าทำตัวน่ากลัวสิคะ
ไม่แล้วเราพูดเพื่อเออ
ก็คุณทำตัวน่าเกลียดอ่ะ
อ๋อ ใครทำตัวน่าเกลียดหนูไม่ได้ทำตัวอะไรน่าเกลียดเลย
เดี๋ยวคุณอัดวิดีโอคุณอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้จบก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เลย
เอาตรวจ
อ่าต่อไป
หนูยังไม่ให้ตรวจเดี๋ยวดูก่อน